สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูดวงก็จะพาเด็กๆมาเข้าสู่ทักษะเรียนรู้แห่งพลัง 5 ด้านกันนะคะ พลัง 5 ด้านของเรามีอะไรบ้าง พลังที่ครูดวงจะส่งให้เด็กๆ และก็เด็กๆ จะต้องได้รับรู้ร่วมกันกับคุณครูนะคะ ก็จะมีพลังของการอ่าน พลังของการคิด พลังของการพูด พลังของการเขียน และก็พลังของการนำเสนอนะคะ ทุกๆกิจกรรมที่เรามีเราก็จะส่งพลังแต่ละด้านให้เด็กๆด้วยนะคะ ทีนี้พลังแต่ละด้านเนี่ยครูดวงก็จะมีสัญลักษณ์แทนตามพลังนั้นๆนะคะ พลังของการอ่านครูดวงก็จะให้รูปสัญลักษณ์เป็นดอกไม้นะคะ ส่วนพลังของการคิดก็จะให้รูปสัญลักษณ์เป็นพระอาทิตย์ ส่วนพลังของการพูดก็จะให้สัญลักษณ์เป็นสายน้ำนะคะ พลังของการเขียนก็จะให้สัญลักษณ์เป็นต้นไม้นะคะ ส่วนพลังของการนำเสนอก็จะให้รูปสัญลักษณ์เป็นภูเขานะคะ ทีนี้ถ้าเรามาเรียนรู้สัญลักษณ์แทนพลังต่างๆแล้วนะคะ เด็กๆก็จะสามารถจดจำแล้วก็นำมาใช้ได้เนาะ อย่างสมมุติว่าครูดวงบอกว่า เอ๊ะวันนี้เนี่ยครูดวงมีคำถามจะมาถามเด็กๆ แสดงว่าเด็กๆต้องใช้พลังด้านไหนคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ พลังของการคิดนั่นเองนะคะ พลังของการคิด สัญลักษณ์ของพลังของการคิดคืออะไรคะ เอ๊ะจำได้ไหมเอ่ย พลังของการคิดก็คือรูปของพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ พลังของการคิด ถ้าสมมุติว่าครูดวงบอกวันนี้เด็กๆแนะนำตัวให้ครูดวงดูหน่อย ว่าเด็กๆชื่ออะไรบ้าง เรียนอยู่ที่ไหน อายุเท่าไหร่ แสดงว่าเด็กๆต้องใช้พลังด้านใดคะ ค่ะ เป็นพลังของการพูดและพลังของการนำเสนอนั่นเองนะคะ พลังของการพูดเราใช้สัญลักษณ์แทนรูปแม่น้ำนะคะ ส่วนพลังของการนำเสนอก็จะใช้สัญลักษณ์แทนภูเขา ทีนี้มันก็จะง่ายถ้าสมมุติว่าครูดวงบอกว่า เอ๊ะวันนี้เราจะมาใช้พลังของการ พลังของรูปดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะรู้แล้วว่ารูปดอกไม้แสดงว่าเราจะต้องใช้พลังของด้านการอ่านนั่นเองนะคะเนาะคลิปนี้ครูดวงก็มาแนะนำพลังด้านการเรียนรู้ 5 ด้านนะคะ แล้ว ต่อไปครูดวงก็จะใช้สัญลักษณ์แทนพลังกับเด็กๆ เด็กๆฝึกทบทวนแล้วก็จำสัญลักษณ์กับครูดวงด้วยนะคะ วันนี้ครูดวงก็มีท่าทางประกอบโน้ตดนตรีมาให้เด็กๆได้เล่นกันเนาะ เด็กๆจะได้ทำท่าทางประกอบเพลงเหมือนเดิมเพลงของเราโน้ตดนตรีเราจะมีแค่3ตัวคือโดเรมีนะคะครูดวงก็มีท่าทางมาประกอบโน้ตแต่ละตัวนะคะ สมมุติว่าครูดวงให้โดเด็กๆทำอย่างนี้นะคะ โดนะคะ เล แล้วก็มีนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ โด เล แล้วก็มีนะคะ เพลงก็จะเป็นมีเลโด โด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  เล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  มีเลโด อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะทำท่าทางตามนี้นะคะ มีเลโด โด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  เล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  มีเลโด มีเลโดนะคะ ท่าทางที่เด็กๆทำเด็กๆทำท่าทางในขณะที่ครูดวงเล่น คีย์บอร์ดนะคะ แล้วเด็กๆส่งภาพน่ารักน่ารักในขณะที่ฟังเสียงคุณครูเล่นคีย์บอร์ด เด็กๆก็ทำท่าทางตามไปด้วย อย่าลืมนะคะ โด ทำแบบนี้ เลนะคะ แล้วก็มี ถ้าร้องเป็นเพลงเราจะเริ่มจากมีก่อนก็จะเป็นมีเลโด มีเลโด โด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  เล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  มีเลโด โอเคนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทำท่าตามเสียงโน้ตของคีย์บอร์ดเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆทำท่าทางตามเสียงโน้ตเลยนะคะ เราจะเริ่มจากมีนะคะ พร้อมแล้วไปนะคะ มีเลโด โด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  เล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  มีเลโด มีเลโด Horse horse bun horse horse bun one a penny two a penny horse horse bun horse horse bun เด็กๆทำได้ไหมคะท่าทางง่ายๆ ประกอบกับเพลงตามเสียงโน้ตดนตรีเนาะเป็นการเรียนรู้ที่เริ่มขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะได้มาเรียน ในด้านอื่นๆต่อไปนะคะค่ะสำหรับตรงนี้คุณดวงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ Hi everyone, today we will learn about number 7. Let's count 1 to 7. 1 2 3 4 5 6 7. How many fingers are there? Yes, very good. 7 finger on your hand นะคะ ทีนี้เด็กๆมานับเป็นภาษาไทยกันมั่งนะคะ ภาษาไทยดูสิคะว่า7นิ้วนับยังไงเอ่ยเด็กๆกำมือมานะคะแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7นะคะ7นิ้วบนนิ้วมือของเด็กๆ7นิ้วตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เลข7กันนะคะครูดวงจะพาเด็กๆไปฟังนิทานก่อนเด็กๆอยากฟังนิทานหรือยังคะถ้าอยากฟังนิทานแล้ว ตามครูดวงไปฟังกันเลยค่ะ
ครั้งหนึ่งยังมีเจ้าแพะ3ตัว กำลังกินผลไม้อย่างมีความสุข 1 2 3แต่แล้ว หมาป่าตัวหนึ่ง มาพบแพะทั้งสามเข้า มันอยากจับแพะกินเป็นอาหาร โชคดีที่แพะยังมีเพื่อนอีก4ตัวมาช่วยไว้ 1 2 3 4หมาป่าจึงต้องหนีเข้าป่าไป ใครรู้บ้างเอ่ยว่าตอนนี้มีแพะทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7ใช่แล้วมีแพะทั้งหมด7ตัว
ค่ะฟังนิทานกันไปแล้วนะคะตอนนี้เรามาเรียนรู้จำนวนกับตัวเลขกันนะคะเลข7เลข7ขาเฉียงนะคะเลข7ขาเฉียงนิ้วชี้คนดีอยู่ไหน ชูให้คุณครูดูหน่อยเด็กๆเอานิ้วชี้ขึ้นมาแล้วลองเขียนเลข7กลางอากาศพร้อมกับครูดวงหนึ่งรอบนะคะเลข7เฉียงเส้นตรงแล้วก็เส้นเฉียงนะคะเลข7ง่ายมากเลยค่ะอีกรอบนึงนะคะ เส้นตรงแล้วก็เส้นเฉียง นะคะอันนี้เราเรียกว่าเลข7 number 7นะคะทีนี้ครูดวง คุยบอกกับเด็กๆแล้วว่าเราจะมาเรียนรู้จำนวนนับที่เท่ากับ7ตอนนี้ครูดวงมีห่วงอยู่ดูสิว่าห่วงทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่7ห่วง7ชิ้นหรือเปล่านะคะสีแดงสีเขียวสีม่วงสีส้มสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงเริ่มด้วยสีแดงแล้วก็ปิดด้วยสีแดงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาใส่ลงไปเนี่ย เอาห่วงใส่ลงไปเนี่ยเด็กๆคิดว่าต้องใส่อันเล็กก่อน หรือว่าใส่อันใหญ่ก่อนคะ มีสีแดง2อัน อันเล็กกับอันใหญ่ เด็กๆคิดว่าน่าจะใส่อันไหนลงไปก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าฐานของกรวยเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็ต้องใส่อันใหญ่ลงไปก่อน ถ้าเราใส่อันเล็กลงไปก่อน มันก็ได้แค่นี้เอง มันไม่ลงไปข้างล่างเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาเริ่มนับจากอันใหญ่ก่อน เราก็จะเรียงมาจากทางนู้นเนาะ สีเหลือง อันนี้สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษก็คือ red นะคะ red one one นะคะ next สีเหลือง yellow yellow two two นะคะ next สีฟ้า สีฟ้า blue blue สีฟ้า three เราได้ทั้งหมด one two three ได้ 3 ชิ้นแล้วนะคะ แต่เราต้องการ 7 ชิ้นค่ะ พอหรือยังคะ ยังไม่พอค่ะ สีต่อไปก็คือสีส้ม orange orange สีส้มเป็น number four number four one two three four พอหรือยังคะ ยังไม่พอ ยังไม่ครบ 7 เลย เพราะเราต้องการ 7 ตอนนี้เราเพิ่งได้ 4 เองนะคะ ต่อไป purple purple สีม่วงนะคะ เป็นห่วงที่ 5 number 5 นะคะ พอ number 5 เสร็จแล้วก็ต้องเป็น number 6 number 6 เป็นสีเขียวนี่เองนะคะ สีเขียว green สีเขียว number 6 one two three four five six พอหรือยังคะ ยังไม่พอ เพราะเราต้องการเลข 7 number 7 เหลืออีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นสีแดง red นะคะ small circle red นะคะ สีแดงใส่ลงไปเป็น 7 พอดีเลย ครูดวงไม่แน่ใจลองมานับดูอีกทีนึง 1 2 3 4 5 6 7 ว้าว ได้ 7 จริงๆด้วยค่ะ นับอีกทีหนึ่งนะคะ one two three four five six seven seven จริงๆด้วยค่ะ นอกจากอันนี้แล้วครูดวงก็มีอันนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 พอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มจากสี อันนี้เริ่มจากสีม่วง purple pink orange black green Green Blue นะคะ แต่ละอันก็จะมีสีเป็นของตัวเอง อันนี้ค่ะก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นมาหน่อยนึง แต่ครูดวงให้เด็กๆเรียกว่า green เหมือนกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนต่อไปในลำดับที่ยากขึ้นว่าสีเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้มเขาเรียกว่ายังไงกันอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้เด็กๆยังเล็กอยู่ ก็ให้รู้จักว่าสีเขียวก็คือ green ก่อน โอเคนะคะ อ่ะ ครูดวง มีสื่อมาเยอะ มีอุปกรณ์มาเยอะ ครูดวงมีไอ้นี่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เครื่องเล่นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องดนตรี ครูดวงก็อยากรู้ว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมันมีกี่ชิ้น ลองมานับกันดูนะคะ อึ๊บ มาออกมาก่อน ออกมาก่อนนะคะ เครื่องดนตรี ครูดวงจะเอาเครื่องดนตรีมาถือไว้ก่อน นี่ แล้วเราก็มาดูกันว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ นับกันดู อ้าว one ใส่ลงไปนะคะ two อุ๊ย มีเสียงด้วยอ่ะ three นี่เบานิดนึง ต่อไป four อันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ ต่อไป five ต่อไปนะคะ six six คือเลข six คือเลขอะไรเนาะ1 2 3 4 5 6อ๋อ six คือเลข6นั่นเอง ต่อไป seven seven ก็คือเลข7นะคะ eight เอาไหมคะ เอาไหมคะเด็กๆ ไม่เอาค่ะ เพราะว่าเราต้องการแค่ seven เท่านั้นนะคะ one two three four five six seven นะคะ อันนี้คือจำนวนที่เท่ากับ7นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เลข7กันไปแล้ว เดี๋ยวครูดวงมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำ เดี๋ยวเราไปดูแล้วไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วเนาะ เราก็ไป ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อให้รู้สึกกระปรี้กระเป๋า แล้วก็มีแรงที่จะเรียนในช่วงต่อไปกันนะคะ ตอนนี้ครูดวงก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลาย ได้เต้น ได้ออกกำลังกายมั่งนะคะ ก็เดี๋ยวเด็กๆไปฟังเพลงแล้วทำท่าทางประกอบจังหวะเพลงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วห นหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เราเรียนมาถึงเลข7แล้วนะคะ เลข7วิธีการเขียนก็ง่ายๆ เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาฝึกเขียนกลางอากาศก่อน เพราะว่าตอนนี้เด็กๆยังเขียนจับดินสอยังไม่ค่อยถนัดนะคะ เราลองมาฝึกเขียนกลางอากาศก่อนนะคะ เลข7ก็เริ่มจากเส้น ตรงแนวนอน แล้วก็เส้นเฉียงลงมา แค่นี้เด็กๆก็จะได้เลข7แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านล้างมือบ่อยๆ ทำกิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วล้างมือทุกครั้งนะคะ ออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูดวงนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ครูดวงก็ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย